Walk Day 1 วันที่บางแสนในงบ 1,000 บาทกับ
WitMind.channel
1 2 3 4
ไปหาร้าน ลับย่านบางแสน ด้วยงบ 1,000 บาท พรชัยจานด่วน
สปารีวิวคุณลุง วันสายอุ้ยมึงเขาถอยรถมึงหลบหน่อย ได้แล้วค่ะสองเมนู อันนี้เป็นกะเพรากั้งส่วนอันนี้เป็น
กะหรี่รวมฟรี
ผัดผงกะหรี่ทะเลรวม เผื่อเอาไปใช้หน้าปกได้ เฮียอิสระอ้วยเหรอ กะเพรานะ เป็นไง
แต่ดูนี่ดูกั้ง
กั้งคือตัว
1 2 3 4ประมาณ6ตัวประมาณ 5-6 ตัวในราคา 100 บาท ถ้าพิเศษ120ถ้ากับข้าว200อันนี้เป็นกะหรี่รวม
ว้าย พูดถึงรสชาติ นอกจากเค็มละ
มันก็อร่อยแต่ว่า สำหรับคนที่ชอบกินเค็มอาจจะแบบ ไม่เค็มแต่ว่าเนี่ยไม่ชอบกินเค็มมันก็คงแบบเค็มนิดนึง แต่อร่อย
กั้งตัวโต ชิม ความเผ็ดนี่ว่าเผ็ดประมาณแบบ น้อยถึงกลาง ออกเค็ม หอมๆแบบ ซีอิ๊วรสชาติกะเพราแบบกลางๆอ่ะไม่ได้ว้าวที่ชอบกะเพราที่มันแบบกะเพรา คนส่งของ ผัดผงกะหรี่อร่อย แต่ออกหวานนะ
ร้านแรกนะคะงบ 1,000 บาทอันนี้เอาเลย800
แต่เนาะ
ร้านแรก200 บาทนะ
หลงทางค่ะหลงทางแล้วหาร้านไม่เจอ
กินอะไรก็ได้ ถ่ายรูปคอนเทนต์อันนี้ดี
นู้นเหรอ
บอกไม่มี
เอ้า
มีชาไทยไหมคะ ชาไทย ชาไทยมีใช่ไหม
มันก็อันเดียวกันไม่ใช่เหรอ มันก็คือชาเย็นไม่ใช่เหรอ ร้านไอซีครีมบางแสนนะคะติดหาดวอนเลยตรงนี้ นี่น้องแมวกินไปแล้ว
ถ้าอยากเห็นรูปเต็มๆอยู่ตรงนี้
แปะโป๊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 ะ
ชาเย็นแบบ ชาเย็น อย่างนี้เลย
ชาไทยค่ะ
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 พูดผิดโทษเลย
โนชาเย็นไม่มีชาเย็นร้านนี้ไม่มีชาเย็นนะคะอันนี้คือชาไทยค่ะ
เอาไอติมอะไรฉันบอกว่าชาเย็นค่ะเขาบอกว่าชาเย็นไม่มีฉันก็เลยบอกมีอะไรบ้างคะเขาก็ชี้ตรงนี้ฉันบอกเอานี่ไงคะชาเย็นชาไทยอะค่ะบอกอ๋อชาไทยคือชาเย็นเหรอคะ
ใช่ แต่งงนะมา เออ
คือฉันผิดหรือ คนอื่นไม่เรียกกันเหรอ
ที่เราเข้าใจกันอะชาเย็นชาไทยมันคืออันเดียวกันนะ
คุณผู้ชมช่วยบอกหน่อยค่ะ ว่ามันอันเดียวกันไหมคะนมเย็นนมเย็นมันก็คือเป็นแบบว่า
นมชมพูอ่ะคือแบบน้ำแดงใส่นมแต่อร่อยค่ะ
เป็นนมชมพู อันนี้ราคา99 บาท
99 บาท
อร่อยอร่อย
อร่อยอร่อย
แนะนำแนะนำ
เครปแสนสุข นี่เมนู
บราวนี่
เออ
เยลลี่
สตรอเบอรี่ไหม
ไหนอะ
สตรอเบอรี่สด
นี่มันซอสอ๋อหอมก็ต้องราดช็อกโกแลต
เออ
โอเคแหมคนขายเก็บก็แบบพวกนี้แหละค่ะ ร้านตามมาจาก Google นะ ร้านชื่อว่า เครปแสนสุข
เครปแสนสุข เป็นความแบบอะไรเคยๆ ไม่ถึงหรอ พอมาเลิกงานแล้วก็
รีวิวชิมหน้าร้านนะ
รีวิวชิม หน้าร้านเลย
ไม่หวาน หวานแบบอร่อยอันนี้หวานน้อยแล้วก็วิปครีมแน่นบราวนี่ก็หวานน้อยกินแล้ว
วันเนาะ กินหรือยัง จริง
อันนี้ในราคา59 บาทลองชิมแป้งก่อน
นั่นดู
แป้งนิ่มโอเคแป้งอาจจะไม่ได้หอมมากแล้วก็ครีมอร่อยแน่น
ดี ครีมมันจะออกแบบ หอมหอมมันๆมากกว่าหวานอะ
ใช่แล้วมันแบบแน่นๆครีมแน่น
หอมหอมมันๆแน่นๆนะสำหรับคนไม่ชอบหวานนะฉันว่าโอเคเลย
ๆ
แป้ง
เดี๋ยวเรา
ทำไมแป้งออกเค็มอ่ะ <laughs> มันมีออกรสเค็มนิดนึงอ่ะออกรสเค็มๆหน่อย
แบบน่าจะเนยมากกว่า
ๆถ้าเป็นแป้งเนยค่ะ59 บาท
ใช่
เท่านี้
ใส่ติมด้วย
มาไม่ยากนะคะสำหรับคนที่มาจากกรุงเทพก็
นี่เลย
มาจากถนนสุขุมวิท
ปตทแรกก็คือใช่
เข้าปั๊มปตทในปั๊มแสนมีปั๊มเดียวค่ะ
ปตทหนองมนปตทหนองมนเลี้ยวเข้ามาแล้วก็เจอเลย
ไอ้หนองมนหนองมน ก็คืออยู่ข้างในปั๊มเลย
อยู่ข้างๆอเมซอนเลย
เข้ามาลึกๆร้านอยู่ตรงนี้
ใช่
ร้านอยู่ตรง
อยู่ข้างๆอเมซอนเลยชื่อว่าร้านเครปแสนสุขนะจ๊ะ ไปสถานีต่อไปจ้า กินอะไรกันดี
ไม่รู้
ลองเดินก่อน
เออ มันร้อนเนาะ
มีสองร้านให้เลือก ระหว่าง ชาไทย
เข้ามา
กับชานมวิปครีมใหญ่ๆ ร้อนมากทุกคน ใครมาแนะนำอย่ามาตอนเที่ยงนะคะ ร้านนี้แหละ ร้อนแบบร้อนมาก สั่งตรงไหน นี่ ออเดอร์
น้ำสั่งตรงนี้หรือเปล่า
นี่ไง อ้าว ปิดร้านเหรอ
ที่ร้านที่ร้าน อันนั้นราเมงค่ะ
มาเหมือนกัน ร้านเดียวกัน นี่ต่อแถว เมนูต่อไปกินนี่เลย ชาวิสุ ได้เลย
ได้แล้ ว
วิปครีมสูงที่สุดในประ
ใหญ่มากก็คือแบบ
เออ
โอ้แบบโอ้ย กินเข้าไปค่ะ
อืม
ไง
วิปครีมหวาน
<laughs> ก็วิปครีม
นมก็อร่อยนะ
อ่ะ อร่อยไหม รสชาติเป็นไง
อร่อย
หวานไหม
ในราคา109 บาท ไม่หวาน ชานมไม่หวาน
หวาน
แต่ว่าวิปครีมหวาน
โอ้วิปครีมหวานจริง
แต่ชานมแบบไม่หวาน
ชานมจะมีความแบบ กลิ่นชา มัน
เราไปนั่งตรงนู้นกันไหม
หวานนิดหน่อย อร่อย
พับพับอะ
พอพับปลาหมึก ปลาหมึกหรืออะไรปู
ไม่พับพับแบนแบน
อยู่ไหนอะ
ถามฉันน่ะเหรอ
ใช่สิฉันถามเธอ
ฉันก็พูดได้คำเดียวเลยนะไม่รู้
ว่า และ
นู่นนู่นนู่นฉันเห็นฉันเห็นฉันเห็นแล้วแบบ
ดูดูดู
ตรงไหน
นี่หรอ มีอะไร
มีปลาหมึกปู กุ้งเบคอน
ปูไหม
เราสั่งไว้แล้ว
ปูไหมแกอยากอีสปูไหม
ได้หมดแล้วแต่ มันจะไม่เกาะแข็งหรอ
มันเป็นปูนิ่ม
หรอ อร่อยอยู่เนาะเขามีเลือกซอสด้วยนะ
อะไรนะ
เขามีซอสมีเทริยากิ spicy แกงกะหรี่ เอาอะไร
เธอ basic ระดับคลาสสิก
40 นาที และโคตรร้อน ไม่แล้วคือเขามีแต่คนกินปลาหมึก
แต่เราเอาปรูเราอะไรนะ
ปรู
ปรู เราแปลก
ไม่เห็นมีใครกินเลยปู
น้องออกจะน่ารัก
ขนาดลมยังร้อนเลยอ่ะ
เออ น้ำปู กลิ่น เทริยากิอ่ะ
กินกัน
เดี๋ยวไม่เห็น เป็นไง
แป้ง
แป้ง ก็ยังกัดไม่โดนปูเลย
ปูมันจะมีรสชาติอะไรวะดูดิ
จืด
เป็นไงคะ แป้ง
แป้ง
มันเหมาะแก่การแบบว่าไม่มีอะไรจะกินแล้วอ่ะแล้วก็แบบอยากถ่ายรูป ให้เรา
คอนเทนต์ซื้อเอาคอนเทนต์
ถ้าคอนเทนต์คอนใจก็คือสามารถซื้อมาลองได้ก็คือในราคา159 บาทแต่ถามว่าถ้าหิวแล้วอยากกินไม่ต้อง
เพราะรอนานมากด้วย
แล้วไม่ต้องกินเพราะว่ามันคือแป้ง <laughs> แป้งทาน้ำเฉยๆก็ไม่ได้แบบอะไรขนาดนั้นนะคะ
ประเด็นหลักๆคือมันรอนานอ่ะเกือบชั่วโมงอ่ะ
จบแล้วที่
ตลาดปลาญี่ปุ่นบางแสน
ตลาดปลาญี่ปุ่นบางแสนเป็นตลาดใหม่ที่ไม่ใช่ตลาดเก่านะจ๊ะ ใครจะมาก็มาได้นะเพราะว่าของกินเยอะมาก ราคาก็เป็นแบบราคาท่องเที่ยวอะไม่ได้แบบว่าถูกหรือแพงมากเกิน่ไปพอกินได้นะคะ
ใช มันไม่ใช่ feel ตลาดนัดอ่ะ
ใช่ๆแต่ก็คือของอร่อยก็มีเยอะ
อืม
เหมือนเขาก็ทำมาเพื่อคอนเทนต์อะเนาะแบบว่าทำอะไรแปลกๆอะไรเงี้ย
ของอร่อยเยอะมาก โดยเฉพาะชานมที่เพิ่งกินไป
เดี๋ยวเราไปเจอกันตอนเย็น
อันนี้นะคะร้านที่แบบสมัยก่อนพวกเรากินกันบ่อยมาก เมื่อก่อนอ่ะมันจะ ราคาถูกกว่านี้นะ ธรรมดาเศรษฐกิจประมาณ5 บาท อันนี้คือธรรมดา40เกี๊ยวนะคะ มีหมูแดง ข้าวจัมโบ้หมูแดงนะคะ50 บาท ก่อนอะมันประมาณ35ธรรมดา
เริ่มต้นละ35ใช่
อันนี้ก็ขึ้นมาราคาอย่างละ5 บาทเป็นสมัยแบบเมื่อ 4-5 ปีที่แล้วอ่ะ
มีน้ำซุปให้ทุกเมนูนะคะ
ลองชิมก่อนว่าอร่อยเหมือนเดิมป่ะใช่เหมือนเดิมเลยทุกคน อร่อยเหมือนเดิม
ไม่เคยกิน
ร้านนายแดงบะหมี่เกี๊ยว อยู่ตรงข้าม สถานอำเภอศรีราชา ใช่ปะวะ
เทศบาลเทศบาลเทศบาล
ใช่เทศบาล ทางไปโรงพยาบาลสมเด็จ
วงเวียน
วงเวียนมาแล้วก็ตรงไปเรื่อย
เอา
ร้านมันจะเปิดช่วงเย็นนะคะช่วงแบบ4-5 โมงเนี้ย
ก็คือที่ร้านจะมีไซส์ใหญ่สุด extra คือได้เยอะมากคือแบบกะละมังอะแกเป็นกะละมังอะ
นี่ มีซุปเปอร์70แล้วก็มี extra 90นะคะซึ่งแบบเป็นแบบไม่มีโชว์ให้ดูเนาะแต่แบบเท่านี้
สามารถกินสองคนได้อะ
สาม
2 ถึง 3อะสำหรับคนกินแบบกินไม่เยอะอะ
เออ อร่อยไหมอร่อย
อันนี้คือวิตกินเหรอ ใช่กินเหลือ
อร่อยไหมอร่อยดูสิ
ฉันกินมาทั้งวันแล้ว
นี่แต่ฉันก็กินทั้งวัน <laughs> แต่มันอร่อยเพราะว่าไม่ได้กินนานมากประมาณ10 ปีได้แล้วไม่ได้กินแต่ว่ารสชาติเหมือนเดิม
เอออร่อยเหมือนเดิมได้เยอะเหมือนเดิมแต่ราคาจะขึ้นนิดนึง
ร้านนี้แนะนำมาก
เป็นคนชวนนะคะ แต่เพื่อนง่วงแล้วค่ะ
ง่วงแล้ว
เป็นคนชวนมาแท้
Hi Say hi. Hi hi. Say hi. Say hi.
ๆไม่เคยกินสีดอ
จะนั่งให้ถึงที่สุดเลยล่ะ โอ้โห ล่าสุด กินแต่มาคนแรกเลยอ่ะ ขนมไทย
ขนมชั้นหวานมากเลย
ไม่ใช่ขนมชั้น
เอาเหรอขนมวุ้นเหรอ วุ้นหนึ่ง
เอาทุกอย่างอย่างละหนึ่งไปเลยไหมล่ะ
อุ้ยแป๊บนึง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 ค่ะอันนั้นชั้นใช่ไหมคะเอาชั้นดีกว่าค่ะ
ยังไงคะ
สั่งอะไรไปแล้วบ้างนะอันนี้คือเผื่อพวกกูไหมหรือ
เผื่อก็ได้
เผื่อก็ได้
เผื่อก็ได้ แหมมึงให้กูกินหมดขนาดนั้นไม่ได้น้ำตา
เผื่อไม่ได้เผื่อ
หนูเอาฟักทองเอาตะโก้
รวมได้เลยค่ะ รวมกันหมดเลย ใช่
รวมเลยค่ะ
ถืออะไร ดีนะเพื่อนมีเงินสด
อันนี้สั่งไปยัง
อย่าง
เอา
สังขยาเหรอ
เดี๋ยวครั้งหน้าถ้าคนติดตามอาจจะพาทัวร์ร้านเหล้าบางแสนอะไรเงี้ย
ขอสัก1,000 1,000 follow เมื่อไหร่ปุ๊บ พาทัวร์ร้านเหล้าค่ะ
ตอนนี้เท่าไหร่100 กว่า
ร้อย ร้อยกว่า
<laughs> ตอนนี้100 กว่า
ก็เอาให้ถึง จะได้ถ้าอยากรู้ก็เอาให้ถึง
1,000เดี๋ยวพาเมาเลยพาเมาลากกันกลับบ้านได้กลับห้องเลยคือไม่ขับรถกลับบ้านเลยเดี๋ยวเช่าโรงแรมมาหาที่นอนแถวนี้เลย
อืม อืม จะได้รู้ว่าบางแสนนะมันของจริง